เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้เราเก็บอยู่ใน Minecraft Survival 2025 ซีซั่น 1 part ที่ 11 จนถึง 15 นะครับผมนี่หลังๆผมจะทำการรวมแล้วนะ เพราะว่ามันจะได้ใช้เวลา 2 เดือน ในการทำให้มันเสร็จรวดเร็วเลยนะครับผมไม่รู้ถึง 2 เดือนหรือเปล่านะ 2 เดือน 2 เดือน 20 วัน อันนี้อุปกรณ์เตรียมมานิดนึงแล้วครับผม อุปกรณ์ในการรู้ๆกันอยู่นะผมมันคืออะไร มันคือฟาร์ม monster นั่นเอง ผมเบื่อมากเลยกับไอ้ฟาร์ม monster เนี่ย แต่ทำไงได้ครับผม มันก็ต้องใช้อะเนาะ เพราะนอกจากการหาเลเวลจากแร่แล้วนะครับผม เรายังสามารถหาได้จาก monster อีกนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาใส่เดี่ยวกับ monster กันนะฮะ ทำตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็ไม่แย่ ลงไปกัน ฐานเพียบครับผมตรงเนี้ย ได้มา 25 ใช่ไหมไม้ 1 อันจะได้ 4 จะได้ทั้งหมด 8 ไม่นะ ผมขอแบ่งไม้กัน ไม้ 1 อัน เอาไปคราฟเป็นสี่เหลี่ยม เอาได้ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 3 24 เอามา 3 มันจะเหลือเศษ 1 อ่ะ ช่างมันเถอะ เราจะลงไปที่ y ในการทำเคิร์ด ผมจะลงไปที่ y นี่ครับผม 59 นะฮะ จากนั้นเราจะทำการขยายห้องนะครับผม 1 2 3 4 ไม่ต้องนับหรอก มั่วๆเลย แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 บล็อกนะครับผม กว้างใช้เล่นอยู่นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นอะไรใจผมกันด้วยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมเอาอันนั้นออกไปแล้วนะ ไอ้ฮันเน่นั่นน่ะ มันจะได้ประหยัดเวลานะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปเราจะอีกนานครับผม กว่าจะนั้นผมขี้ค้านตัดต่อมันนานสำหรับผมเองนะ คือไม่ค่อยชอบตัดต่อเท่าไหร่ มันใช้เวลานาน คือลงเร็วๆไปเลยดีกว่าเยอะ ผมเป็นสายนี้อะทำไงได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ มันจะ 8 บล็อกพอดีคือตรงนี้ นี่ครับผมก็แสดงว่าเราต้องขุดบล็อกที่ 9 อ่ะ ผมจะตรงนี้ไว้ก่อนเลย ตรงนี้เป็นทางเดิน มายืน AFK แล้วกันนะครับผม นี่ผมจะทำไว้ยืน AFK ตรงนี้เลย ทีนี้นะครับ เป็นขั้นตอนในการขุดลง เดี๋ยวผมขอใส่ night vision เลยนะ ไม่งั้นมันต้องมานั่งโละไฟทิ้งอีก N I G H T underscore V I S I O N I N F I N I T E เอ้ย บางทีเวลาผมกดเนี่ยผมก็กดเร็วเหมือนกันนะ ไม่รู้ทำทำไม เออแล้วถ้าเราทำเป็นกระจกมันก็สว่างดิ เพราะว่าไฟมันอยู่ตรงนี้ เออช่างมัน ดูก่อนแล้วกัน อันนี้คือช่องแบ่งเขต เดี๋ยวผมจะแบ่งเขตตรงนี้ไว้ก่อน ยังไงดีอะ อ่ะ คุณลงไปก่อนดีกว่า อันนี้ชั้นที่1นะครับ ชั้นที่2ต้องคอยนับนะ เพราะว่าเดี๋ยวลืม จะสามารถ Hello Game Hello Game Game Start พอ อันนี้คือชั้นที่3นะครับผม ของเต็มตัว ช่างมัน 4ครับ มันยังไม่หมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำทางให้มันลงมาอีกนะครับผม ใครที่อยากรู้ว่าผมทำแบบไหน ลองย้อนกลับไปดูใน hardcore ได้ครับผม Minecraft Hardcore อันนี้ชั้นที่4แล้ว ต่อไปชั้นที่5ลึกลงไป7นะครับ ตามหลักนะ แต่มันมีน้ำอ่ะ มันก็ ทำอะไรไม่ได้เบอ ชั้นที่5นะครับผม ชั้นที่6แล้วก็ชั้นที่7ผม8เลยแล้วกันนะ ตามหลักปกติเวลาเขาให้ทำฟาร์ม monster นะ ผมเขาจะให้เราทำขนาด8คูณ7นะครับผม เราทำเป็น8 8คูณ8 9คูณ8มากกว่า โอ้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อ่ะ ถ้าผมวางน้ำนะครับ สักครู่ เนี่ย อันนี้ผมเอาไอ้นั้นออกละ ไอ้ที่มันดูน้ำยากๆอ่ะ ตอนนี้ดูง่ายแล้วครับผม อ่ะ ซึ่งมันก็จะมากองอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำการ ขุดตรงนี้ไว้อีก หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะ ทำการขุดลงนะครับ ซึ่งมันเกินใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มัน 9 บล็อกนะครับผม คือตอนนี้มันเป็น 9 บล็อก มันทำให้แบบ เดี๋ยวผมต้องไปวางน้ำอีก เราต้องวางน้ำข้างในครับผม เนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าต้องลึกลงไปอีกครับผม เพราะว่า monster มันจะสามารถขึ้นน้ำได้นะครับผม ซึ่งเราก็จะทำให้มันต้อง คือมันลึกอะง่ายๆ หลังจากที่ลึก2เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม ให้เราทำการวางน้ำนะครับ ซึ่งผมก็ขึ้นไม่ได้ แป๊บนึง ขอน้ำอินหน่อย น้ำ infinite ตอนนี้คือสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งวิธีนะผม ก็คือให้เราทำการขุด ไอเนี้ย ขุดลงไปต่อเลย ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ขุดลงไป2บล็อกนะครับ จากนั้นเราจะวางน้ำตรงนี้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ คือสมมติว่าเราวางน้ำใช่ไหม ปกติน้ำมันจะไหลแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราวางน้ำตรงนี้นะครับ คือซอมบี้มันจะหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ต้องรอให้เพื่อนมันผลักแล้วก็มันค่อยๆไป ซึ่งมันไม่ควรอย่างยิ่งครับผม ผมจะให้มันไหลสุดทางเลยนะ ก็คืออันนี้เราวาง1 2 3 4ใช่ไหม 5 6 7 แล้วก็8นะครับผม ซึ่งหลังจากที่เราทำการวางน้ำนะครับผม ซึ่งแป๊บหนึ่ง ไปเอาน้ำก่อน ได้ไหม เอื้อมถึงไหม ไม่น่าถึง แรงดันน้ำมันสูงครับผม เดี๋ยว โอ้ หลังจากนั้นทำการวางน้ำไปเลยครับผมหลังจากวางน้ำมันจะมาสุดอยู่คือบริเวณตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะทำการทำเป็นจุดฆ่าได้เลยนะครับผม ซึ่งในการทำจุดฆ่าเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมครับผมขุดลงไป2บล็อกนะครับ แต่ของผมผมจะขุดลงไปทั้งหมด3บล็อกนะครับผมคือถ้าสมมุติว่าเรา ตกลงไป3บล็อกอะคือมันจะโดน damage ประมาณ1ไม่ใช่3ดิเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมต้องวางลาวาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะ ขุดลงไปนิดนึงนะ แล้วก็จิบเยี่ยวอีกแล้วครับผมเดี๋ยวมาแป๊บเดียว มาครับผม โอเคแป๊บนึงเช็ดมือก่อน ไม่รู้ทำไมนี่ตลอดเลยตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็เป็นมาแล้วนี่ เวลาอัดคลิปทีไรชอบเจ็บเยี่ยวนี่ไม่ว่าจะอัดเวลาไหนก็ตามอะนะ ตอนนี้มันลงมาได้ประมาณนี้ลงไปอีกประมาณ2บล็อก สรุปก็คือความสูงที่เราจะลงมาของผมนะ1 2 3 4 5 6 7บล็อกนะครับ เราจะขุดบล็อกที่6และบล็อกที่7เป็นจุดค่านะครับผม ซึ่งแป๊บหนึ่ง ของมันเยอะครับโทษที จากนั้นเราจะเอาสิ่งที่มีชื่อว่า ป้ายนะครับผมแล้วก็ลาวานะครับผม ซึ่ง ไอ้พวกโกเลมอ่ะมันจะสูง3บล็อกนะครับผมส่วนพวก monster ต่างๆเนี่ยมันจะสูง2บล็อก ซึ่งเราจะ แป๊บนึงนะ ยังไงตอนลงมามันต้องผ่านอยู่แล้วครับผมแป๊บนึงนะ ขอนึกแบบอีกรอบหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องวาง chest ซึ่งเดี๋ยวผมเสก chest มาก่อนนะแล้วก็ hopper ซึ่งเราก็จะวาง hopper ไม่ใช่ วาง chest อันนี้มัน2 3เราต้องวาง chest ตรงนี้ แล้วก็วาง hopper ปึ๊บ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  แล้วก็ ไปวางข้างในก่อน แล้วก็ได้แบบนี้แล้วนะครับผม จากนั้น slab จึ๊บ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 โอเค ตอนนี้เราได้เป็นจุดเก็บของแล้วนะครับผม ต่อไปคือเดี๋ยวเราจะให้พวก monster เนี่ยมันโดนลาวาก่อนรอบหนึ่งนะครับผม ก็คือมันจะโดนลาวาทั้งหมด2 phase นะครับผม ขอเรียกว่า2 phase นะ เพราะเดี๋ยวมันต้องเรียกว่า2รอบนะ ผมจะให้มันโดนลาวาทั้งหมด2 phase นะครับผม phase ที่1นะฮะ เราจะทำการเทไว้ตรงข้างบนตรงนี้ ซึ่งมันจะไม่ไหลนะผม ถ้ามันติดไอ้นี้อยู่ มันจะติดป้ายอยู่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมป้ายไม้มันถึงทนทานได้ขนาดนี้ สุดท้ายเฟส2นะครับผม ซึ่งเฟส2อ่ะ ผมจะทำการวางไว้ตรงนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเราจะตียังไงเหมือนกันนะ หลังจากนั้นทำการวางลาวาไปเลย เราจะได้แบบนี้เรียบร้อยครับผม ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีครับ ตอนนี้เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อย คือมันลงมายังไงมันก็เจอแน่นอนครับ แต่ผมต้องทำจุดป้องกัน creeper ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการเสก slab อีกรอบนึง ถ้าทำการวาง slab ข้างบนนี้นะครับ ไม่ นี่ไม่เดี๋ยว มันกันไม่ได้นี่หว่า มันต้อง แป๊บนึงนะ เพราะถ้ายืนตรงนี้ยังไงมันก็ระเบิดได้นะครับผม เนี่ยยืนแบบเนี้ยมันระเบิดได้แน่นอน แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะก็ได้นะจริงๆอ่ะ กลับไปที่โฮมอีกรอบหนึ่งครับผม โอเค หลังจากนั้นเราจะเสก glass นะครับผม เอ้ย glass มี glass กับ glass นะครับผม glass คือกระจก ไม่เจอนะ glass glass กับ glass เอาใหม่ glass คือหญ้า glass คือกระจก สมองไปหมดแล้วนี่ ซึ่งเราก็จะทำการวางนะครับผม วาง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  วาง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  โอเค ก่อนเราจะเสกนะครับผม เดี๋ยว เอ้ย ไม่ใช่ ก่อนเราจะนี้แป๊บนึง โอ้ย ของมันเยอะ เกะกะจัดอะ ผมเอา skeleton ออกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ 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 คอนเซปต์เราเนี่ยว่ะ เอาวางหนึ่งสองจึ๊บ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 นะครับผม ผมจะเอาระหว่างกลางคือตรงนี้ ทุบออกไป3ครับ ตรงนี้คือระหว่างกลางวางไปเลย วางแบบนี้ถือเป็นอันเสร็จพิธีครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม นั่นก็คือการปิดกระจกตรงนี้ ซึ่งก็ไม่ได้ยากครับ แค่ปิดเป๊ะๆไปเรียบร้อย ซึ่งก่อนที่ผมจะ ก่อนที่ผมจะทำการเปิดใช้งานนะครับผม ผมจะต้อง เซฟไว้ก่อน หาจุดมาหนึ่ง เดี๋ยว ปิด ก็ลงไป โอเค ไม่น่าควรเซฟตรงนี้ครับ ผมต้องขุดเข้าไป นี่ ตรงนี้ แล้วเราก็ add home ไปเลยนะครับผม ใช้คำว่า ฟาร์มนะครับผม ฟาร์ม แล้วก็ farm level นะครับผม เพราะเดี๋ยวมันจะเขียนว่าฟาร์มซอมบี้ ฟาร์มอะไรแบบนี้ใช่ไหม ไม่ โอเค ทีนี้ถือเป็นการเสร็จพิธีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็พยายามอย่าขยายใหญ่แล้วกันนะฮะ เพราะว่ามัน เป็นที่เอาไว้ฆ่านะ ทีนี้ผมเก็บ
เห็นไหมวันนี้มันเป็นอะไร วันนี้มันเป็นอะไร พาเมียมา ปกติพาเมียมา
ไม่ค่อยปลา
ใช่ แล้ววันนี้ต้องสองลาย
โอเค กลับมาที่บ้าน
คือ
โอเคครับ
มาทำงานโรงงาน
และเราจะกลับสู่โหมดที่เราเคยใช้กันมาแล้วครับผม ทีนี้เราก็แค่รอครับผม รอให้ เกิด
คือประมาณว่าพาเมียมาดูดวงเลิก
พอไฟนี้ออกปุ๊บเกิดเลยอ่ะ ผมขออนุญาตลองเอา Night Vision ออกนะ C L E โอ้โห
เมนูแล้วว่าจะไม่ไปทำไข่ตุ๋น
โอ้โห มืดจัด ไปที่ farm level ครับผม อ้าว มันโดนลาวาตายซะก่อนอ่ะ ถ้าในกรณีที่มันโดนลาวาตายซะก่อน ถ้าอย่างนั้น ผมต้องแปลงร่างเป็นโหมด spectate ก่อนครับ ถ้าในกรณีที่มันตายใช่ไหม ให้เหลือแค่เฟสเดียวพอ ที่ลงมาเลย ทำไมมันไม่ค่อยเกิดเลย ไม่ค่อยเกิดจริง ถ้ามันโดนลาวาไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องตีด้วยมือแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวใส่ในวิชั่นให้ เผื่อมองไม่เห็นครับผม O V S I O N I N F I N I D E ไม่บอกแล้วมันเป็นเหมือนไอซีซั่นที่ซีซั่นนั้นอีกอะ ทำไมไม่ลงนี่ ลงไปขี้ มอนสเตอร์ ซอมบี้ สเกล ครีป เห็นก็เห็นเกิดได้อยู่ เห็นไม่ค่อยเกิดเลย ผมก็ไม่รู้นะ ดูเส้นทางการเดินทางของมันดิ นี่ลงมาละ ผมต้องทำดีบัฟให้เองนี่มันไม่ระเบิดนะเนี่ย ตรงเนี้ย เผื่อเราจะได้ เหมือนที่ผมเห็นอย่างนั้นเมื่อกี้ นั่นแหละ สิ่งที่ผมบอก ไอ้เหี้ยพังหมด นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าให้ ระวัง creeper มันระเบิดด้วย นั่นแหละครับเมื่อกี้เลย อีเขียวเอ้ย ถ้าอย่างนั้นไอ้ตรง hopper เนี่ยผมเว้นไว้ดีกว่า แล้วก็ วางป้องกันไว้ดีกว่า ว่าถ้ามันจะขนาดเนี้ยนะ ได้เป็นเสียงแบบ อะไรครับเนี่ย แบบนี้น่าจะไม่ระเบิด หวังว่านะ เนี่ยมันไม่ค่อยเกิดอีกอะ เพราะอะไรแล้วเนี่ย ขอขึ้นไปดูดิ ทำไมผมต้องมายืนรอตรงนี้เหรอ ใช่ครับผมต้องมายืนรอให้มันเกิด แต่ถ้ามันไม่ลงเดี๋ยวผมจะทำให้มันลงเอง อ่ะ ไม่ลงด้วย ไม่ได้จะมาบ้านนะดู กลับไปที่ Farm Level ทำไมสักทีวะในรถที่เกิดนี่มันไปไหน โหมด hard นะเหอโล เนี่ยก็ลงได้นี่ แล้วทำไมไม่ค่อยเกิดวะ นี่ไม่ใช่ โอเค มันไม่ระเบิดครับผม แต่ก็เสียวๆอยู่นะ ปวดหัวจริงครับผมสำหรับฟาร์มนี้เนาะ ก็ ไม่รู้สิ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงต่อกับไอ้ฟาร์มนี้ ช่างมันก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม EP หน้าน่าจะ 16 หรือ 20 เลย เจอกันฮะ